ครูแอร์คะอีฉันเนี่ยแหวนเพชรของอีฉันหายทำไงดี นะครับ ครูแอร์ก็บอกว่า อ่ะ ฟังให้ดี แหวนเพชรมันมีโอกาสหาย ได้ และก็บางทีเราก็อาจจะหาไม่เจอ บางทีเราก็อาจหาเจอหรือบางทีก็อาจหาไม่เจอ แต่ริสกีของเธอเนี่ยไม่มีสิทธิ์หายเลย ยังไงก็ไม่มีใครขโมยริสกีของเธอ ยังไงก็ไม่มีใครเนี่ย เอาริสกีจากอัลลอฮ์ที่ให้กับเธอได้ ผมฟังเนี่ยผมนั่งฟังเนี่ยบอกครูแอร์ตอบฉลาดมาก แล้วพี่น้องลองคิดดูว่าคนที่แหวนเพชรหายเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกยังไง แล้วก็ คนที่แหวนเพชรหายเนี่ย อัลลอฮ์ก็ยังให้ลมหายใจเราอยู่นะ เอาไม้แหวนเพชรอยู่กับนิ้วแต่เราเสียชีวิต นี่คือการสอนที่ถูกต้องที่สุดนะครับสอนเรื่องอากีดะห์ให้ถูกต้องและสอนเรื่องการยอมรับว่า ของเมื่อของมันหายแล้วเนี่ยถ้าหาไม่เจอยังไงก็หาไม่เจอแต่ริสกีที่อัลลอฮ์ให้แต่ละวันไม่มีใครขโมยแล้วก็ไม่มีหาย อีหม่านอย่างนั้นอย่าเก่งอย่างนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ